โรงเรียนวัดวังหว้า เปิดเรียนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยความร่วมมือของประชาชนบ้านวังหว้า ที่ร่วมใจแจ้งความประสงค์ที่แผนกศึกษาธิการอำเภอบางมูลนาก คือ นายประพันธ์ ประพันธ์สิริ เมื่อนายอำเภอบางมูลนากอนุญาต จึงได้ใช้ศาลาการประเรียนวัดวังหว้า เป็นสถานที่เล่าเรียน เปิดเรียนครั้งแรกมีนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบ คน ทางราชการแต่งตั้งนายเนียม เกียรติยศ เป็นครูใหญ่ ต่อมาครูใหญ่และนายเทศ นิ่มชัยศรี ผู้แทนตำบลคลองคูณ พร้อมประชาชนได้ร่วมกันสละวัสดุอุปกรณ์ สร้างอาคารแบบมุก ขนาดกว้าง หก เมตร ยาว สิบสอง เมตร สูง หก เมตร เป็นสถานที่เล่าเรียนครั้งแรก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ทางราชการได้แต่งตั้งนายพานสุขอิ่มเป็นครูใหญ่ ดำเนินการเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการทางราชการ โรงเรียนวัดวังหว้าอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลวังหว้า อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คำขวัญของโรงเรียน เป็นคนดี มีวิชากายาแข็งแรง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาประดุจดังอาวุธ สีประจำโรงเรียนสีม่วงและสีเหลือง สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปเปลวเทียนซึ่งหมายถึงความเจริญ ความงอกงาม พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา โดยให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม สอง ส่งเสริมการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีสาระที่สอดคล้องกับมาตรฐานด้านการศึกษาของหลักสูตร สี่ สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพและการเก็บข้อมูลสารสนเทศ เป้าหมาย หนึ่ง โรงเรียนมีภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น สวยงาม และปลอดภัย สอง บุคลากรมีทักษะ ความสามารถสอดคล้องกับยุคปฏิรูปการเรียน สาม โรงเรียนมีระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารที่มีประสิทธิภาพ สี่ ผู้เรียนมีความรู้ตามศักยภาพของตนเอง มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามเกณฑ์มาตรฐาน สามารถดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวพิธีการ พรงจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังหว้า มีข้าราชการครูทั้งหมด สิบเอ็ด คน บุคลากรทางการศึกษา หก คน โรงเรียนวัดวังหว้า เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนวัดวังหว้าสนับสนุนส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียนเช่น ดนตรี กีฬา การแข่งขันทักษะวิชาการจนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ โรงเรียนวัดวังหว้ามีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลายด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป
เด็กๆได้ทุนไปแล้วเด็กๆจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปซื้อสิครับ เอาไปซื้อรองเท้าค่ะ เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ
เด็กๆคะเด็กๆได้ทุนเด็กๆจะเอาไปทำอะไรกันคะ
เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ เอาไปซื้อรองเท้าครับ เอาไปซื้อสีครับ เอาไปซื้อถุงเท้าครับ เอาไปซื้อสีค่ะ
เด็กๆได้ทุนแล้วเด็กๆจะเอาไปทำอะไรคะ
ซื้อถุงเท้าค่ะ ซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ ซื้อเสื้อครับ ซื้อถุงเท้าครับ เอาไปเป็นทุนการศึกษาค่ะ เอาไปซื้อถุงเท้าค่ะ เอาไปซื้อชุดนักเรียนค่ะ ผมได้ตังค์แล้วหนูจะไปซื้อจักรยานครับ
อ๋อ ที่บ้านยังไม่มีจักรยานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หนูจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ แล้วก็จะเอาไปซื้อข้าวสารให้แม่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ เงินที่ได้มา หนูจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ลูก แล้วก็เอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมขอขอบคุณนะครับ ที่ได้เงินตัวนี้มาก็ใช้เอาไปใช้อุปกรณ์ซื้อดินสอของเด็กครับ
ขอบคุณนะคะที่ที่หลานได้ ทุน แล้วยายจะไปซื้อพวกอุปกรณ์หนังสือมั่งไอ เสื้อผ้าเขารองเท้าเขา ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์ให้ <laughs>
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุนที่จะมาช่วยอุดหนุนเด็ก อ่า ได้ทุนไปจะไปต่อยอดส่งเสริมเด็กในการ ซื้อของให้กับเด็กนักเรียนนะคะ ขอขอบคุณไอกองทุนที่มาสนับสนุนเด็กนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดวังหว้าขอขอบคุณกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอขอบคุณค่ะ